วันนี้นายตึงหนืดจะมาแนะนำวิธีเช็คนะครับว่าในมือถือ iPhone ของเราแอปพลิเคชันอะไรใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเยอะที่สุดนะครับและถ้าเราพบว่าแอปพลิเคชันนั้นเนี่ยเราแทบไม่ได้ใช้แล้วเราก็สามารถลบได้นะครับหรือถ้าเราไม่อยากลบอยากเก็บข้อมูลบัญชีไว้นะครับเราก็สามารถเอาแอปนั้นออกจากระบบได้ครับซึ่งจะทำให้มือถือ iPhone ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นแต่ข้อมูลในแอปพลิเคชันนั้นไม่หายไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือ iPhone นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับให้เราเข้าไปต่อที่เมนูทั่วไปนะครับ หลังจากเข้ามาในเมนูทั่วไปแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาครับแล้วเข้าไปที่เมนูพื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone ครับ พอเราเข้ามาในเมนูพื้นที่จัดเก็บข้อมูล iPhone แล้วนะครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาครับแล้วเราจะพบว่าทางระบบเนี่ยจะจัดเรียงแอปพลิเคชันที่ใช้ข้อมูลมากที่สุดไปถึงน้อยที่สุดนั่นเองนะครับและถ้าคุณผู้ชมพบว่าแอปพลิเคชันบางแอปเนี่ยเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่ใช้พื้นที่เก็บข้อมูลเยอะมากๆนั่นเองนะครับอย่างในมือถือของนายตึงหนืดนะครับแอป CapCut เนี่ยผมแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับนานๆผมจะใช้ทีนะครับเลยยังไม่อยากลบมันแต่จะเอามันออกจากระบบไปก่อนนะครับจะทำให้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยให้เราเลือกเข้าไปที่ตัวแอปเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเราต้องการเอาแอปนี้ออกจากระบบแต่ไม่ลบข้อมูลบัญชีใช้งานนั่นเองนะครับให้เรากดเข้าไปที่ปุ่มเอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ จากนั้นมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับให้เรากดที่เอาแอปไม่ได้ใช้ออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นรอสักครู่ครับเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราเอาแอปพลิเคชันนี้ออกจากระบบแล้วนะครับจะเห็นว่าตอนแรกมันใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลมากถึง 2.5 กิกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราเอามันออกจากระบบนะครับแล้วให้เก็บเฉพาะข้อมูลเอกสารและก็ข้อมูลบัญชีของเรานะครับมันจะใช้พื้นที่ลดลงเหลือ 1.9 กิกนั่นเองนะครับถือว่าลดลงเยอะมากๆเลยนะครับและถ้าในอนาคตเราอยากเปิดใช้งานแอปพลิเคชันนี้นะครับเราก็แค่กดที่ปุ่มติดตั้งแอปอีกครั้งนะครับ จากนั้นก็รอตัวแอปทำการติดตั้งนั่นเองนะครับมันจะกลับมาพร้อมข้อมูลบัญชีของเรานั่นเองนะครับจากนั้นให้เรากดย้อนกลับออกมาที่ปุ่มซ้ายบนนะครับ และสำหรับแอปพลิเคชันไหนที่เราพบว่าใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลค่อนข้างเยอะแต่เราแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับเราก็สามารถเลือกลบแอปพลิเคชันนั้นออกได้นะครับยกตัวอย่างในที่นี้นะครับแอป Keynote นะครับผมแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเกือบครึ่งกิกเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเข้าไปที่ตัวแอปนี้ครับแล้วก็เลือกที่ปุ่มลบแอปนะครับจากนั้นยืนยันการลบแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพียงเท่านี้แอปที่เราเลือกก็จะถูกลบออกไปครับ และเราก็จะได้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลในมือถือเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการตรวจเช็คว่าแอปพลิเคชันไหนใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลเยอะที่สุดนะครับ แล้วเราสามารถเลือกเอามันออกจากระบบ หรือว่าลบมันออกไปจากเครื่องก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลมือถือ iPhone ของเรานั่นเองนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ